เฮ้ แจกเงิน 5,000 รอบใหม่ โอนเข้าบัญชี 2 มีนาคม 2565 เป็นการโอนเงินรอบเก็บตก เช็คสถานะของท่านด่วนว่าได้รับหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าจะมีการโอนเงิน 5,000 บาทรอบใหม่ โอนเข้าบัญชี 2 มีนาคมนี้ ทางช่องตอบชัดเจนเลยนะคะว่าจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับเงินกันทุกคนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจเราชนะ เงินที่จะโอน 5,000 บาทนะคะ โอนจริงๆ แต่ให้เฉพาะกลุ่มคนที่ไม่เคยได้รับเงิน 5,000 บาทเลย เป็นพี่น้องกลุ่มประกันสังคม มาตรา 33 39 และ 40 ที่ทำงานในอาชีพกลางคืน และยังไม่ได้รับเงินสักงวด จะได้รับเงิน 5,000 บาท สำหรับใครที่เข้าข่ายการรับเงินนะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้ทางเว็บไซต์สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีประกันสังคม แต่ไม่ได้ทำงานกลางคืน ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ หากมีการเยียวยาอะไรเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังทันทีเลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ